นักท่องเที่ยวจะไปเล่นน้ำ
ไปแล้วเหรอ
ทัวร์ทริปแรกของ
หายแล้วเหรอ
เปิดฤดูหนาวนะคะ
ไปเล่นน้ำโขงกันครับวันนี้ มีเด็กๆสามคนครับ
นี่ เช้านอนนอนนอนเจอเนี่ยคนเมื่อเช้า
โอเคครับ เอามัดอะไรอีกโอ้อยู่นี่
ไม่ปวดด้านล่าง
ไปเล่นน้ำกันครับ ไป ขึ้นเรือ
เอาขึ้นแล้ว
อ่ะ อ่ะขึ้น
ไอ้อ้วนแกหนักมากเลย
อ้วนไปนั่งข้างหลังนะครับ เก้าอี้พี่กิ๊กเปียกแล้วนะ อ่ะ
ลิซ่ามานี่นะคะ
พวกกันจะเหยียบอันไหน เอานั่งลงนั่งลง
ลิซ่าขา นั่งสุดเลยนั่งนั่งตรงนี้ลิซ่าอย่าทอดทิ้ง
พวกกันไปป๊าป๊าอุ้มไป
ถอดรองเท้าไหม
พี่นะคะ
ขอรองเท้าไว้นี่เหรอ
ใช่ไม่ต้องเอาไป
ลิซ่าขา
เปื้อนเลยลูกเปื้อนเลย ไม่เป็นไร
ต้องเป็นคนสวยมานี่ละคะ
เอายืนไว้โอเคอ่ะก้าวข้าม
ลิซ่าเขาต้องมาให้ได้นะคะ
ก้าวข้ามครับ ครับอ่านั่งลงก่อนนั่งลง
ยายา คนสวย
นั่งลงนั่งลงตรงนี้แหละนั่งลง
มาหาพี่เร็วคนสวยว่ายน้ำมาตุ้มป่อง
นั่งลง
อันนี้ได้ไหม
ตุ้มป่องเลย
ได้
มันเด็ด
จับมือด้วยดิ
เอาเดี๋ยวดิ
อี อีชา อีชามา
ว้า
กัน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 เนี่ยไม่ไม่ทำอย่างนั้น
ผู้โดยสารไป
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ปล่อย เดี๋ยวรอบสองนะคะต้องเอาชูชีพด้วยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไปได้สี่คนรัดนี้แล้วเขาก็มารับแม่อิ๋ม
เอากิ๊กนั่งลง
ปอชวนดิฟ
ถึงแล้วครับผมอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุกใจเย็นๆเดี๋ยวให้พี่ปอบอกไม่เอา ระวังเรือชน ชนโอเคขึ้นได้เลยครับ อ่าถอดชูชีพออกมาว่าน เราไม่ต้องให้เมื่อกี้ก่อนก็ได้เอาไว้นี่ตัวหนึ่ง
เอาไว้หมดเลย
เอาไปเอาของไปเอาของไปเอาของ หาดสวรรค์เอาถึงหาดกันแล้วผู้การระวังลูก
เอาลงมาทำไม พี่ว่าให้น้องหน่อย
หมดหรือยัง
แม่ลงมาอย่างไง แม่จะเปียกไหม
ป่าโอเคเดี๋ยวไปรับผู้โดยสารอีกสองท่าน บ๊ายบายทิ้งเกาะแล้วว่านสำรวจน้ำรอบข้างว่าตรงไหนลึกตรงไหนอะไรแล้วดูน้องว่าตรงไหนเล่นได้ ครับ ไป เอาให้พี่อิมหน่อย นี่ต้องใส่ครับต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่ อย่าประมาทครับ
ปอปอ
ไปจังไดนี่เอาจังไดนี่
ไหนอ่ะ
ได้แม่ปอให้จังไดนี่
หมดยัง ข้างนี้ เอาพิษ
บ่ลิเดี๋ยวบ่เห็นได้
โอเค ไม่ต้อง ไป เออ
บ๊ายบายลี no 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 no
ลิซ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ชวนมาแต่แรกไม่มาเองอ่ะ
แล้วนั่งตรงไหนนี่
นั่งนั่นขยับมาก็ได้ครับขยับหันหน้าทางไหนได้หมด
no
แต่เรือจะวิ่งไปทางนู้น
อืม
ลิซ่าอยู่นั่นแหละ
no no ปากบ่เป็น
ให้เป็นน้ำเลยพี่ว่า อ่าตัดเครื่องแล้วเด้อ ถ้าไม่ไปขึ้นฝั่งไป หลบเรือหน่อยหลบเรือหน่อย ว่านว่านหลบเรือหน่อย
ด้วยอ่ะ
ต้องการหลบเรือต้องการหลบเรือ
ลิซ่ามันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ถึงแล้วครับ ทีนี้นายพรานจะไปหาปลาต่อ กิ๊กอะ
ว้าว
เกาะตรงนี้เป็นเกาะเขาเรียกเกาะอะไร
มีสปายหนึ่งขวดนะ
อุ้ยก็ นิดเดียวเอง
อ้าเหมือนที่โฟ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ แมงปอน้ำครับ เต็มไปหมดเลย น่าจะแมงปอน้ำนะ น้ำแห้งแล้วเขาไข่ไว้นะไข่ไว้ตั้งนานแล้ว เต็มไปเลยหมดแล้ว ทั่วดอนเลย วันนี้ปลาขึ้นแน่นอนครับ ปลายอน พวกปลายอนปลาเนื้ออ่อนครับ เดี๋ยว โอ้โหมีรูด้วยฮะ เต็มเลย สุดยอดครับ มายำเผือกกัน เฮ้ยเราใส่นี่ไว้นะ ที่ดักกุ้ง ลองดูครับเอา ถมป่ะเนี่ย ไม่เป็นสภาพนี้เอ๊ะโอ้ จะมีตัวไหม โอ้ยมีอยู่ครับ กุ้งกับปลาขาว ลองยกขึ้นมาดู <coughs> โอเคครับใส่ไปก่อน ลองดูครับ ไป ยำ เบ็ดกันดีกว่า วันนี้เหยื่อเป็น ไส้เดือนนะครับ เมื่อวานนี้เป็นกุ้งนะ นี่เป็นไส้เดือนเฮ้ย ก่อวะนะ ก่อครับ หลุดแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยครับได้ โอเค รอลุ้นกันครับ ไส้เดือนครับ ใส่สักสองตัวครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้อันตรายครับ โอเคไปตามอลิซ่าเด้อนะ มันห้องอยู่นู่น อยู่ข้างล่างตรงน้ำแก่งแถวๆนั้นน่ะ ตรงน้ำแก่งน่ะ ไปเอาไอ้นี่ออกก่อน ไม่ได้แบบนี้อันตรายครับ กันต่อ ต้องเอาหางลงไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เรือมัน สายไปสายมา ผู้เฒ่าเพิ่งว่ามาครับ มีหางเสือ ถ่วงท้ายครับ เอาไว้มีตัวไหมเนี่ยวันนี้ โอ้นึกว่าโดน เราก็ดีใจหมด โดนไม้ครับ
สองสาม ไหนดูซิเอาปลามาโชว์ซิ ไหนดูไหนของอ้วนดู ว้าว
น่าจะเอาอันนี้ไปใส่เนาะพี่ปอ
อืมอืมเอาหาน้ำมาเอาพี่ปอได้มาอีกตัวหนึ่ง
เอามาให้ลูกจับ
โอ้เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
น้องการจับหน่อย
เอาเอาคนละตัวเลย อ่ะสามคนได้สามตัว เอาเอาเอาโชว์หน่อยโชว์เอาเอาลงน้ำ
เอาใส่คูใส่คู
โอ้เอาสิลงน้ำมันจะลงน้ำ
เราจะทำอาหารทอดนะคะ
โอ้
เอาตัวน้อยตัวน้อยล้างก่อนตัวใหญ่ไม่ทำ
เอาล้างกับน้องลูกมันสิรูดมือล้างน้ำ
นี่นี่
มันสิรูดมือล้างน้ำ พี่
ปลาแซลมอนน้ำโขงอ่ะ
เอามาน้องกันเชิญหน่อยกันกัน
ปลาสลัด
อ่ะ อุ้ยนั่น มันสิไม่ได้กินเลยเนี่ย
จะได้กินบ่นี่
อันหนึ่งสองสาม พี่ตันมาโชว์หน่อย พี่ตันมาโชว์หน่อยมา
แม่ยังปลาตามเลือด
เอานั่นเห็นไหม เอามามาเก็บแล้วแล้วแล้ว
นี่พี่ปลานี่นะ คนละตัว
เออเห็ดปลาน้อยนี่ไหม
เล่นกันโลด
เอามามา อืม
ปลามางนั่นน่ะมางเปิ้ลด้วยนะ
เออแซ่บเลยน่ะมันเลยน่ะ
อะไร ปลาแซลมอน กันเอาขึ้นกันกันกินไหมมันจะตายน้องไม่อยากให้มันตาย
ตายไม่เหลือหรอก
น้องจะขวดตัวน้อยเนาะ
พี่ปอบีบคอตั้งแรง
กัน จะขวดตัวน้อยเนี่ย
ไม่ได้
เอา
เขาจะเลี้ยงเขาจะเลี้ยงขุดบ่ออยู่นี่เราก็เยี่ยมเนี่ย
เอา ตัวนี้บ่เลี้ยงเลยบ่เลี้ยงลงห้องบ่
ไหนกันมาดูดิ
เอา
ไม่ได้ลงน้ำ
ไข่ตด แบบเชฟน่ะ
ได้ปลาสดๆเลยเหรอ เออโรยเกลือ
เชฟเหรอเอาไปทอดต่อลงกระทะ
โอ้ ไป
ครับ
เชฟอ้วนหากิน น้ำน้ำน้ำโขงเลยบ่กัปตันอย่าไปใกล้นะลูกเข้มเลยเนี่ยน่ะ อืม
กันไม่ต้องนอน
มันใหญ่มันถือกน้ำโอ้ทางมันกระเทียไหลค่ะ ก็สีเข้มดีนะมันเบาๆเลยโอ๊ย มันหมดเลย ว่าถ่ายทันนะเมื่อกี้เนี่ยไฟลุกเลยเชฟ โอ๊ย แต่มันจะบ้านมันไฟใหม่อะสัว
เดี๋ยวจะบอกไว้อย่าเพิ่ง
ให้มันเหลืองแบบ
เอออย่าเพิ่ง
ไหนมันไหนเดี๋ยว มาเอาเรื่องเอาเรื่องแย่งค่ะ
นั่งอยู่เฉยๆอย่าขึ้นไปขึ้นมา ไปกลับบ้านกันครับ ไปแล้วครับกลับบ้านกันครับผม นิตตี ได้ปลากลับบ้านด้วยหนึ่งตัวเหรอ กับพี่กันไหนโชว์ปลาหน่อยพี่กันน่ะโอ้โดนอะไรครับนี่โดนเลย โดนเลย
โดนรอบ
เขาเรียกว่าอะไร โดนรอบครับผม ไปขึ้นครับ
ช่องนี้เขาไม่ค่อยลงคลิป
โอ้ผ้าผ้าผ้ากิ๊กผ้าหล่น
อ้าวพี่ปอ
เออ
ปลาน่ะ
เชิญขึ้นครับ
ลึกไม่อยากครับไปไกลๆอ่ะ
บ้านครับผม อย่าเพิ่งลุกจนกว่าเรือจะบอกนิ่งๆแล้วพี่ปอบอกว่าลุกได้เออค่อยลุก เข้าใจไหมเวลานั่งเรือน่ะ พี่ปอบอกว่าอ้าวลุกได้อย่างเงี้ยค่อยลุกให้เรือมันนิ่งก่อนเวลานั่งเรืออย่าเอามือไปไว้ขอบเรือริมสุด เพราะเวลามีไม้มีอะไรมามันจะพาดมือเรา
มือหักเลย
โอเค แต่ยังเพิ่งลุกนะให้มันไหลไปก่อน พี่ปอรีบดับอย่างเงี้ย กะผิดพลาดเลย ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับทุกคน
คุณคนขับเรือหรือยัง ขอบคุณครับรอๆ
ผมครับ
ครับ
ครับโอ้ได้ปลาเพิ่ม
เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 